สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ วิดีโอนี้เป็นการเปิดปักษ์แรกเดือนสิงหาคมนะคะ การงานการเงินแล้วก็ความรัก เรามาดูกันนะคะว่าปักนี้จะเป็นอย่างไรชาวราศีกันย์ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำแล้วก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ การเงินนะคะจะเป็นอย่างไร เอ้ยไม่ใช่ <laughs> การงาน แม่ พูดผิดไปพูดผิดมานะคะ ชาวราศีกันย์การงาน ขอบารมีครูบาอาจารย์นะคะอวยพรอวยชัยชาวราศีกันย์การงานเป็นอย่างไร โอ้ไพ่ใบแรกก็อุดมสมบูรณ์ความสำเร็จสติปัญญามาดีเป็นคนมีบุญช่วงนี้การงานราบรื่นดีนะคะ ได้รับความเมตตาจากคนรอบข้างไพ่ใบที่2ขอให้คุณขยันและอดทนแล้วจะดีช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องจุกจิกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องการบัญชีหรือว่าเอกสารทางราชการที่คุณจะต้องจัดการดูแลนะคะเพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องเอกสารต่างๆในหน้าที่การงานนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายนะคะเป็นไพ่ของท้าววิรูปักษ์นะคะช่วงนี้การงานคุณอาจจะต้องมีสตินิดนึงโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือว่าการบัญชีนะคะหรือบุคคลในหน้าที่การงานหรือเพื่อนร่วมงานเนี่ยบางทีคุณอาจจะต้องมีสติไม่ว่าจะเป็นคำพูดการสื่อสารหรือแม้แต่เอกสารนะคะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเรื่องนี้ใครที่กำลังมองหาถึงการลงทุนนะคะ ก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะลงทุนได้นะแต่ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมีสติในการลงทุนมันจะมีค่าใช้จ่ายหรืออะไรจุกจิกเนี่ยเยอะเลยนะคะหรือการต่อทุนหรือลงทุนเพิ่มก็ระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้จะอยู่ในช่วงของการหมุนเงินถ้าคุณอยู่ใน ไม่ได้อยู่ในองค์กรแต่เป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะมันอยู่ในช่วงของการแบบมันต้องหมุนเงินของธุรกิจอ่ะมันยังไม่ค่อยเสถียรเพราะฉะนั้นก็ขอให้มีสตินะคะทางไกลออนไลน์ต่างชาติเนี่ยโดดเด่นมากนะคะเพราะฉะนั้นก็เอาตรงนี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะอย่าคาดหวังอะไรจนเกินไปนะคะมันมีเกณฑ์ที่จะผิดหวังได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรอ่ะไม่ว่าจะได้หรือไม่ได้เราก็ทำใจได้หรือว่ายอมรับกับมันนะคะ เพราะว่าใต้สำรับเนี่ยมันเป็นไพ่ของความ ผิดหวังเพราะฉะนั้นก็อย่าคาดหวังให้เราสู้หรือว่าทำให้เต็มที่ใครรองานนะคะงานที่แตกต่างหรืองานทางไกลงานออนไลน์เนี่ยจะโดดเด่นกับคุณมากนะคะถ้านอกเหนือจากนี้นะคะก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนงาน เพราะว่าบางทีเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ง่ายนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องการเงินนะคะชาวราศีกันย์การเงินเป็นอย่างไร แต่คุณเป็นคนเก่งนะชาวราศีกันนะคะเพราะว่าไพ่ใบแรกอย่างที่บอกเนาะเป็นไพ่ของพระนางเบญจกัลยาณีเนี่ยเป็นไพ่ของบุญเป็นไพ่ของคนเก่ง ทำอะไรก็ถ้ามีสติทุกอย่างจะราบรื่นมากเลยนะคะหรือว่าคุณอาจจะต้องใช้จินตนาการหรือว่าความสามารถพิเศษของคุณให้เต็มที่ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้ลองสายมูสักหน่อยไหว้เจ้าที่เจ้าทางทำบุญทำทานสักหน่อยอะไรที่คุณคาดหวังมันจะได้ราบรื่นและประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ อ่ะชาวราศีกันทีนี้เรามาดูเรื่องเงินแล้วเงินเป็นอย่างไรปักแรกเดือนสิงหาเรื่องเงินจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะคะอาจจะต้องอยู่ในส่วนของการประหยัดสักหน่อยโอ้โหนี่ไพ่พระขึ้นทั้ง2ใบเลยนะคะช่วงนี้ก็เข้าทางธรรมนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วจะดึงดูดสิ่งดีๆมีการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าเลื่อนเงินเดือนด้วยนะมีผู้ใหญ่สนับสนุนเรื่องการเงินนะคะแต่คุณก็ต้อง ระมัดระวังด้วยมีเกณฑ์การต่อยอดเกี่ยวกับการศึกษาการเดินทางการสอบแข่งขันหรือว่าการเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อต่อยอดความรู้ความสามารถเพื่อต่อยอดให้มีเงินเพิ่มนะคะอันนั้นดีไพ่ต่อไปนะคะเป็นไพ่ของการวางแผนทางการเงินคุณเป็นคนที่ใช้เงินเป็นนะคะมีเป้าหมายในชีวิตว่าการเงินเป็นอย่างไรหรือว่าช่วงนี้เนี่ยชาวราศีกันจะวางเป้าหมายแล้วว่าภายในปีนี้เนี่ยอยากมีเงินเก็บแบบไหนอย่างไรนะคะดูซิว่าจะไปในทิศทางไหนมีเกณฑ์การเดินทางยกย้ายด้วยนะสุดท้ายพระอาทิตย์นะคะ เป็นไพ่ของโอกาสทางการเงินที่ดีเพราะฉะนั้น คนที่เกิดชาวราศีกันนะคะปักแรกเดือน สิงหาคมนี้เนี่ย อะไรที่คุณวางเป้าหมายไว้ถ้าคุณตั้งใจทำคุณจะประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้น ต้องวางเป้าหมายแล้ว หรือว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าอยากทำเพื่อช่องทางการเงินใหม่ๆสามารถทำได้ในปักแรกเดือนสิงหาคมนี้แต่ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็มีสตินะคะกับการลงทุนหรือการเริ่มต้นเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการค่อยๆดีขึ้นตามลำดับตามสเต็ปทีละขั้นตอนไม่ได้ข้ามขั้นนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องใจเย็นๆแล้วก็ตั้งเป้าหมายวางเป้าหมายในชีวิตนะคะเกณฑ์เสียเงินอย่างที่บอกว่าหมดไปกับการเดินทางหรือการศึกษาต่ออะไรที่ทำให้คุณต่อยอดนะคะหรือแม้แต่ครอบครัวหรือว่าบุตรบริวารนะคะก็อย่าใจใหญ่ใจเติบนะประหยัดด้วยนะคะเพื่อการมีเงินเก็บในอนาคตนะคะ ขอเก็บไพ่ก่อน ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้วความรักของชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนสิงหาคม ชาวราศีกันนะคะความรักปักแรกจะเป็นอย่างไร ความรักความรักความรัก ชาวราศีกันนะคะนึกถึงตัวเองนึกถึง อ้ออีกอย่างหนึ่ง <laughs> ยังนะยัง เรื่องเงินชาวราศีกันเนี่ยอาจจะหมดไปกับสุขภาพก็ได้นะคะก็กลับมารักษาสุขภาพด้วยนะคะอาจจะมีเกณฑ์การที่แบบ เสียเงินหรือว่าต้องใช้เงินที่ทำให้สุขภาพคุณดีขึ้นนะคะ อ่ะเรากลับมาที่ ความรัก โอ้โห กามเทพ ชาวราศีกันกามเทพโอ้โหยิบยายม ปาดเลย อ่ะชาวราศีกันนี่ energy แรงอยู่เหมือนกันนะคะ คนโสดมีเกณฑ์จะมีคู่นะคะใต้สำรับนี่ก็โดดเด่นถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือการเจอสิ่งที่ดีนะคะการก้าวไปข้างหน้า การเปิดใจนะคะอาจจะมีคนมาแนะนำให้คุณรู้จักในช่วงนี้นะคะเพราะเป็นกามเทพเนาะคุณจะไม่ได้รู้จักเอง แต่ว่ามีคนแนะนำให้คุณรู้จักนะคะมาจากคนรอบข้างแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นคนที่มีตำหนิผ่านการแต่งงานมาแล้วหรือว่าคนเก่าๆย้อนกลับเข้ามาเจอกันทีไรก็มีความรู้สึกดีๆให้กันนะคะอาจจะกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้นะสำหรับคนโสดนะคะถ้าคุณเปิดใจ รอคนเก่าก็มีเกณฑ์จะมาได้หรือว่าถ้าเกิดว่า คุณไม่อยากได้คนเก่านะคะ ก็รอคนใหม่แล้วกัน <laughs> มันมีเกณฑ์ที่คนใหม่มาแต่ว่าเขามีตำหนิเขาผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะประมาณนั้นเนาะ ทีนี้คนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะคนที่คู่อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นไพ่ของการเกิดอาจจะมีอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในความสำคัญมีการจบและเริ่มต้นกันใหม่หรือว่ามีบุตรบริวารเพิ่มขึ้นหรือว่าการพูดคุยการตกลงกันไปในทิศทางที่ดีปัญหาเก่าๆมันจบลงแต่จะจบลงแบบว่าต่างคนต่างไปเพื่อเริ่มชีวิตใหม่หรือว่าจบลงแล้วกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ก็แล้วแต่บารมีบุญและวาสนาของแต่ละคนนะคะเพราะว่าไพ่พญายมราช ขึ้นอยู่กับบารมีบุญและวาสนากรรมดี กฎแห่งกรรมอะเนาะทำดีย่อมได้ดีนะคะคนที่ใช่ก็อยู่คนที่ไม่ใช่ที่ไม่ได้มีดวงเป็นคู่กันแล้วก็จะหมดวาระต่อกันนะคะชาวราศีกันก็ขอให้คุณโชคดีนะคะทีนี้เรามาดูว่าแล้วไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีกัน ขอบารมีครูบาอาจารย์อวยพรอวยชัยนะคะไพ่อยากบอกอะไรชาวราศีกัน พระทักษะนะคะช่วงนี้คุณมีเซนส์แรงใช้เซนส์ของคุณให้เป็นประโยชน์นะคะอะไรอะไรจะได้มาด้วยความรู้ความสามารถของคุณไพ่ใบที่2พระเกศมงคลนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีครูบาอาจารย์คุ้มครองนะคะ ถ้าใครมีเกณฑ์เกี่ยวกับสุขภาพนะคะก็จะผ่านไปได้ก็ขอให้คุณรักษาสุขภาพดีๆเนาะใครติดสินบนใดอย่าลืมไปแก้บนนะคะไพ่ใบที่3นะคะมีเกณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือเงินก้อนใหญ่เข้ามาด้วยมาจากอะไรมาจากเงินเกษียณมาจากเงินภาษีเงิน มาจากเงินประกันชีวิตหรือเกี่ยวกับสุขภาพที่จะทำให้การเงินของคุณเข้ามานะคะหรือช่วงนี้เนี่ย หรือช่วงนี้เนี่ย ไม่ว่ามีปัญหาอะไรแล้วคุณต้องใช้เงิน เงินจะเข้ามาให้คุณได้จัดการนะคะ เพราะว่าไพ่พระแม่โพสพเนาะ การเงินก้อนใหญ่ที่จะเข้ามาให้คุณได้มีเงินใช้จ่ายในสิ่งที่คุณต้องการนะคะและนี่คือปักแรกเดือนสิงหาคมนะคะ ชาวราศีกันย์ฝากติดตามกันด้วยแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ